วัสดีครับทุกคนผม เอ ไอ ที วี เก้าเจ็ดห้า วันนี้เรามาอยู่กันที่วัดนะครับผม เราจะไปกันนะครับ ไปทัวร์วัดนี้กันนะครับ ว้าว อืมกลิ่นหอมมาก สิ่งที่เรา เจอแรกๆนะครับคือ ผู้คน นะฮะ ผู้คนที่อยู่ตรงนี้ เฮ้ย เดี๋ยวนะ นี่มัน สิ่งที่ดังที่สุดในโลกนี่นะ ตรงนี้บางคนอาจจะได้ยินเบา บางคนอาจจะได้ยินดัง แต่ผมได้ยินโคตรดังเลย ผมเลยทำแค่นี้ เนี่ยครับ ผมเลยทำแค่นี้ แค่นี้ครับ คนอื่นคนอื่นมาดู เบานะครับ แต่ความจริง ถ้าเกิดมาจริงๆกับผมบอกเลยโคตรแรงโอ้ แท็กซี่ต้นไม้ใหม่ <laughs> ผม
ต้นไม้
ผมไม่รีวิวนะครับ
ต้นพี่ที่ต้นไม้คือแบบต้นเงินโอ้โห
นี่นะครับ ออกเป็นเงินเป็นทองนะครับ โอ้ ตอนรู้สึก
เคยต้นเงิน
รู้สึกมาแล้วรวยเลย เราออกมาแล้วนะครับ เราจะมา เอ่อ ไหว้พระกันนะครับ ท่าน ท่านพ่อแม่พี่น้อง นะครับ นี่นะครับ ที่ต้องไหว้ ผมจะมาไหว้ ไหว้พระกันนะครับ นี่นะครับ ผมมาไหว้แล้วครับ
สวัสดีเพชร สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ยิบ
เผื่อใครเบื่อนะครับ ข้ามไปก่อนได้เลยนะครับ เอาละทุกคนผมไหว้เสร็จแล้วนะครับ เห็นนะครับ เรา จะมาดูรูปภาพพวกนี้มันสวยมาก ว้าว ไฟอย่างสวย โหนะครับ ที่นี่สวยมากนะครับ นี่นะครับ คือกระดิ่ง ผมจะเข้าไปข้างใน ว้าว กระดิ่งเต็มเลยครับ ดูนะครับ ครับ เรียกว่าใหญ่
ไม่ได้ลูกไม่ได้พี่บิมอย่าพาน้องทำ
อันนี้น้องสาวนะ อันนี้ต้นไม้เงินทอง ชื่อว่าต้นไม้ โกแอนมานี่ โอ้ยมันช่างงดงามเหลือเกิน โอ้ เราจะมาดู สิ่งที่สวยที่สุดในโลกนะครับ ถ้าตรงนี้นะครับ ก็มีผู้คนเดินผ่านกันครับ นี่นะครับโอ้ย โอ้ยเจ้าไปสวยมาก ผมจะมาดูวิวต่อนะครับ คลิปนี้จะยาวหน่อยนะครับแค่ แค่น่าจะประมาณกี่นาทีไม่รู้ว้าว เฮ้ยทุกคนตรงนั้นอ่ะคุณเห็นไหมครับ ที่มันมีน้ำตกครับ เราจะไป part หน้านะครับ เจอกันนะครับแต่แต่ว่าเราจะไปแค่ part หน้านะครับ part เราจะพา ทัวร์ชมกันอีกรอบนะครับ ต้นเงินต้นทองมันสวยเท่าที่ตาเห็นไหมเอ่ย มันสวยมาก โอ้ย มันเท่าที่ตา เห็นไหม นี่นะครับคนที่เขามาไหว้พระกันนะครับ นี่ครับ รูปภาพแต่ละรูปนะครับ ว้าว ผมจะมาดูวิวกันแล้วนะครับ ภายในสามสองหนึ่ง เออเว้ย ผมรู้สึกผิดหวังครับ ผมผิดหวังมาก ก็รู้วิวมันจะสวยอลังการครับ อุ้ยแต่ตรงนี้ได้อยู่นะ ตรงนี้สวยอยู่นะ นี่นะครับ บรรยากาศที่เหลือก็ ไม่มีอะไรแล้วครับรอชม รอชมสิ่งนั้นที่เราจะไปแล้วครับที่เราเอ่ยเอ่ยถึงตอนเก่าแล้ว นะครับ เดี๋ยวเราจะพา เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันนะครับ ที่ที่เราจะไปพาดหน้าคือที่ไหน นี่นะครับบรรยากาศวัด และสุดท้าย คือ เราจะพาลงมาตรงนี้ ลงมาบันได อืมวันนี้ วันนี้ และที่ที่เราจะไปคือตรงนั้น ตูถ้าเกิดใครดูตรงนี้อาจจะไม่สวยนะครับแต่ถ้าเกิดมาแบบคนจริงนะครับบอกเลยว่าที่นี่สวยมากเจอกัน part หน้าครับเดี๋ยว